สวัสดีครับคนดูทุกคนสมาชิกชมรมคนรัก Wake Up Ruj วันนี้เราจะมาทำคลิปแอบทั้งเกมกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับมาใน skin เยตินะทุกคนวันนี้เยตูด <laughs> กดไลค์กดแชร์ and Subscribe ด้วยนะครับ โอ้ตอนนี้เหลือ13คนแล้วนะครับทุกคนโอ้โหไม่เจอใครเลยนะวิ่งมาตั้งนานเนี่ยวิ่งแบบเอียงๆงงอะดิทำไมวิ่งเอียงๆผมก็งงเหมือนกันนะ
Skin มัน bug skin มัน bug <laughs>
โอเคเดี๋ยวผมจะแอบ หลังต้นไม้นะทุกคน
โอ้โอ้
โดล่อมันมาหาพี่ดิพี่อยู่ตรงต้นไม้เนี่ย
โอ้โดนสอง วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
เห็นต้นไม้สั่นไหมเห็นต้นไม้สั่นไหม
เออเนี่ย
เออนะพี่ตรงต้นไม้สั่น
<laughs> สั่นนะ
ต้นไม้สั่นดูดูดูต้นไม้สั่น
สั่นรัวๆเลย
ดูดิดูดิดูเราดู ยังไงต้นไม้สั่น
ใครเขาขึ้นกันใครเขาขึ้นไปทำอะไรกันบนต้นไม้วะเฮ้ยไม่รู้มันมาแล้วไม่รู้มันไล่ผมใหญ่เลยเร็วไม่รู้แกล้งมันเร็ว
ไหนไหนเฮ้ยพี่แอบพี่แอบพี่แอบ พี่แอบอยู่พี่แอบอยู่
ไม่ แอบอยู่เหรอ
พี่แอบอยู่
อุ้ยแรงว่ะ
เฮ้ยโลโอ้โลตายโอ้คานมาเลยพี่ชุบ
ตายแน่โอ้ ขอโทษพี่
คานมาเลยพี่แอบอยู่ พี่แอบอยู่
บิวได้พี่บิวได้พี่บิวแกล้งมันเลยบิว
ไม่เอาพี่แอบอยู่ซ่อนแอบไงโล เราจะให้มันเห็นไม่ได้
พี่ปล่อยผมตายเหรอ เฮ้ยมันหาพี่
โลคานออกมา
มันสแกนหาพี่มันสแกนหาพี่
เฮ้ย
มันสแกนหา
เฮ้ย
เฮ้ยผมอยากรู้ว่าผมอุ้ยทำไมพี่ผมไม่เห็นพี่อยู่นอกวงเหรอพี่รุจเอ้ย
เดี๋ยวพี่ย่องไปดูก่อน พี่ย่องไปดูมันก่อน มันไม่เห็นพี่ว่ะ
เออผมไม่เห็นพี่แล้วเหมือนกันนะ
<laughs> นี่ต้นไม้สั่นโยต้นไม้สั่นโย
ผมเห็นพี่ไปอยู่นอก ฟันมันนี้ฟันมันสักทีนึง เฮ้ยโดนเหรอ
<laughs> ไม่โดนไม่โดน ต้นไม้สั่น
เอ้ยโดนเอ้ยโดนหยอกหยอก
เก็บการ์ดโลพี่เก็บการ์ดโลได้
ผมจะไปชุบไหน
เอางงกูเก็บการ์ดงง
นี่
เห็นปะวะ
ไม่รู้
ทุกคนอย่างเนียนนะครับ ซ่อนแอบแบบโอ้โหใช้ skin เนี้ยเดินอย่างเนียนน่ะ
ใช่มันเป็นลิงล่องหนนะซุนหงอคง
<laughs> ลิงเราขน เดินในหิมะโคตรเนียนเฮ้ยเดี๋ยวผมไปชุบน้องผมโชว์เลย
วูคองวูคอง
มา ชุบแล้ว ให้โคตรเนียนนะครับ เฮ้ยพี่แอบหลังรถก่อนแอบหลังรถ
เลยพี่ผมก็ต้องแอบ
มี airdrop ด้วย
เปิด airdrop ก็ได้เอาของมาฝากผมเร็ว
ไม่มันเอา airdrop แล้วพี่แอบอยู่พี่แอบอยู่
เอาเหรอ
มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
ขโมยของใน airdrop มาให้ผม
เดี๋ยวพี่มองมันให้พี่มองมันให้
พี่แอบเนียนจริงนะแอบเนียนจนผมก็ไม่เห็นพี่
โคตรเนียน
แม้แต่ผมก็ยังไม่เห็นเลยว่าพี่อยู่ไหนเนี่ย
โคตรเนียนนะครับน้องๆ พี่แอบอยู่
อีกรอบไม่เป็นไรปล่อยไปเลย ไม่มียา
เดี๋ยวพี่ชุบอีก
มันเขย่า มันซ้ำแล้ว มันสแกนหาพี่ละ
พี่แอบอยู่พี่แอบอยู่
อยากเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปเก็บการ์ดให้ โคตรเนียนอ่ะตอนนี้ โคตรเนียน
แล้วดูหน้าดิ เอากดให้ดูกดให้ดูอีกรอบนึง
ผมคงไม่เห็นว่ามันคงไม่เห็นมันเดินผ่านไปแล้ว เดี๋ยวพี่ไปเก็บการ์ดโล มาแล้วครับ โคตรเนียนนะครับ skin นี้น้องๆ <laughs> มาแล้วชุบอีก อาโลมา
ไหน
เกิดไหม
ไม่เอาเกิดแล้วโอเค นึกไม่เกิด
เอา เหลือ8คนตอนนี้เหลือ8คน พี่แอบอยู่พี่แอบอยู่
เนียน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 
แอบ
เนียนดิ
A few moments later.
ดูดิ ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยดู ท่านอนอย่างฮา
ผมไม่เห็น แอบเนียนจัดนะแต่ผมก็ไม่เห็นพูดเลย
เหลือ6 คนเหลือ6 คนพี่ยังเนียนเลย
ผมยังไม่รู้เลยพี่อยู่ไหน
เนียนก่อนเนียนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาไหนวะ
เอ้ยเขาไม่เห็นผมอะครับทุกคนดูดิ
เดินผ่าน
เดินผ่านเฉย แอบใต้ต้นไม้ก่อน
โอเคพี่เอาไปพี่เอาไปผมน่าจะโดนอีกแล้วเนี่ยแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยพี่โดนบอดยิง
ไล่ผมจัด
เฮ้ย
จริงเหรอเฮ้ยระวัง
เฮ้ยบอดเห็นแต่คนไม่เห็น
เห็น บอทเห็นบอทเห็น บอทเห็นนะ skin นี้ skin นี้มันล่อบอท
<laughs> skin เทพ เดี๋ยวแอบในรถก่อน
เฮ้ยสตาร์ททำไม รถแรง
แอบในรถแอบในรถอี อย่างเนียนอย่างเนียน
อุ้ยวงกระจิวหลิว
เอ้ามันเห็นพี่เหรอ
วงกระจิวปิว เอ้า
เอ้ามันเห็นพี่
รุดรุด
อย่างเนียนอย่างเนียน เอ้ามันเห็นพี่
รุดรุดอย่าลืมดิว่าห้ามขึ้นรถ
เอาเหรอลืม
กำ
อ๋อ ไอ้เอ้ย โอ้ลืม พี่หายบั๊กแล้วเหรอตอนนี้โลเห็นแล้วเหรอ
แล้วผมก็ว่าทำไมผมเห็นพี่วะ
ชุบชุบชุบมีเลือดมีเลือดโลชุบชุบเอาตรงๆนะทุกคน ผมทำบั๊กนะครับ บั๊กหายตัวนะครับทุกคนอาจจะงงว่าเดินผ่านขนาดนั้นทำไมศัตรูไม่เห็นเพราะว่าผมบั๊กนั่นเองเดี๋ยวผมจะเฉลยนะว่าผมทำยังไงนะกดไลค์นะคนกดไลค์
เออต้องกดไลค์
เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่
แสนไลค์
เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ตอนนี้เหลือ4ว่ะ2-2ว่ะโล
เกือบเชียวรู้เลย <laughs> ขึ้นรถเฉย
<laughs> ลืมว่าห้ามขึ้นรถทุกคน โลอยู่อย่างนิ่งนี่อยู่นิ่ง
นิ่งแล้วเนี่ยเนียนไหมล่ะดูดิกลมกลืนไหม
เดี๋ยวพี่
มันไม่รู้หรอกมันไม่รู้กลมกลืนขนาดนี้พี่มันจะรู้ได้ไง
เฮ้ย
เอา
เอ้ย
ก็แตก ตาย
สวย ตายจริงไหมเนี่ย
จริงเอาซ้ำแล้ว
เฮ้ยสวยเอาที่หนึ่งเลยเอาที่หนึ่งเลย
เอ้ยอันที่หนึ่งอันที่หนึ่ง
เดี๋ยวพี่รอข้างบน อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้อะเดี๋ยวพี่รอข้างบน
อีกตัวน่าอยู่ข้างบนปั๊มเลือดปั๊มอะไรอยู่ชัวร์
พี่เผาเลยนะเผา
เอ้า เราจะไม่ตายใช่ไหมพี่พี่ทิ้งเผาเนี่ย
เอ้ยเราเผาบ้าน
เผาตัวเองวะเนี่ย
เรา เผาบ้านตัวเองว่ะเฮ้ยดับไฟก่อน ตรงไหนติดไฟตีทิ้งเดี๋ยว
รุดเราต้องขึ้นข้างบนต้องเอามัน เราจะแพ้แบบไม่สมศักดิ์ศรีไม่ได้ ผมเจอมันแล้วมันโดนไฟเผามันอยู่ข้างบน
เออมันโดนไฟไหม้มันโดนไฟไหม้ อยู่ไหนมันอยู่ชั้นไหน
อยู่นี่อยู่กับผมเนี่ยจะเอามันอยู่เฮ้ยเลือดรถผมเหลือ3โอ้มันขึ้นข้างบนแล้วโอ้โหไม่ได้ว่ะพี่น็อก
เราไม่มีเลือดเหรอ มันมีเลือดเหรอ
ใช่มันน่าจะมีเลือดอ่ะเพื่อนมันน่าจะมีเลือดให้มัน
ข้างล่างมีปลาไหม
โอ้โอ้มีสเปซอีกพี่เราแพ้เนี่ยเราตายวงเราตายวง โอ้โห
มันมีปลาปะ
มันเลือดไม่มี มีทุกอย่าง เพื่อนมันทิ้งให้
ตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เราเฉลยทุกคนมา วิธีการทำบั๊กมนุษย์ล่องหนนะครับทุกคนให้ลงมาที่เมืองนี้นะนี่ตามนี้เลยนะฮะจากนั้นนะครับนำรถบรรทุกของเมืองนั้นนะครับขับออกมามันจะมีแบบบั๊กนิดนึงนะ แล้วก็จอดไว้นั่นเองนะครับจากนั้นฟาร์มไม้แล้วก็สร้างไม้ขึ้นที่สูงนะครับสูงประมาณที่เราสามารถกระโดดลงมาตายได้เลยนะฮะแล้วก็กระโดดลงมานะครับทุกคนจากนั้นก็กด E ย้ำๆเลยเพื่อให้เราบั๊กเข้าไปข้างในรถนะครับเหมือนเราขึ้นไปนั่งบนเบาะรถแล้วนะครับแต่ว่าเราน็อกออกมานั่นเองนะประมาณนี้นะครับแล้วภาพมันจะสั่นๆแบบนี้นะทุกคนมันจะแบบ เหมือนตัวละครมันบั๊กอ่ะนั่นแหละคือเราติดบั๊กล่องหนแล้วนั่นเองนะครับพี่ลุกไม่ได้ ไอ้
ติดไหม
ไม่มันเดินไม่ได้
ติด ใช่ไหมมันเห็นพี่อยู่กับที่อ่ะใช่ไหมมันเห็นพี่อยู่กับที่อ่ะ
พี่เดินสั่นๆอ่ะ
ไม่แล้วลุกเดินไม่ได้เหรอเห็นผมใช่ไหม
ไม่ได้ เห็นโลเห็นทุกอย่างแต่ว่า มันสั่นอ่ะพูดไม่ถูกเอารถมาชนได้ปะ
กระโดดได้ไหม
ขับรถมาชนอ่ะแล้วรถขับรถออกไปยัง
นี่ไงได้ไหม
ออกได้แล้ว
แล้ว
พี่ติดไปกับรถป่าวะเมื่อกี้เออหายละ
เดินดีๆดิ
เดินได้แล้วก็เดินดีๆแล้วเนี่ย
ทำไมมันเอียง
ใช่เหรอเราเห็นเป็นไงอ่ะ
เดินเอียง
รู้สึกตัวมันสั่นๆ
ใช่แบบพี่เดินผิดปกติเลยครับ
พี่ว่าบั๊กมันหายไปวะตอนรอรถออก เพราะตอนแรกมันเหมือนพี่ดำดินอะ
ไม่ เฮ้ยรุ่นคนนี่รุ่นมาเทสตรงนี้เลย
ไหน
นี่คน
ไม่เห็นมีเลย
มันฟันไม้แตกเมื่อกี้หรือพี่ฟัน
ก็พี่ฟัน เราไม่เห็นพี่เหรอ
ทำไมมันมาแตกตรงนี้อ่ะ
อ้าวพี่เป็นคนฟันอ่ะ
เอาแล้วมันไปแตกตรงนี้ไงแต่พี่อยู่ตรงนี้ไงเนี่ย
ใช่เหรอ อ่ะตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนโล
เนี่ยพี่อยู่ตรงผมเนี่ยผม mark เนี่ย
บ้าพี่อยู่ข้างหลังโล
พี่อยู่ไหน
เนี่ยพี่อยู่ข้างหลังโลอ่ะตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนโล
เนี่ยพี่อยู่ตรงผมเนี่ยผม mark เนี่ย
บ้าพี่อยู่ข้างหลังโลเนี่ยพี่อยู่ข้างหลังโล
พี่อยู่ไหน
เนี่ยพี่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยพี่ยิงให้ดู เห็นนะเห็นปืนนะ
เนี่ยพี่อยู่ข้างหน้าผม
อ้าวบ้าแล้ว
หนักนะมึงอะ
ดูตัวพี่ดิ
เห็นยาหล่นไหม
เฮ้ยไหนไปไหนแล้วอ่ะ
เนี่ยยาเห็นยาไหมเนี่ยพี่ทิ้งยา
เห็น รู้แต่ทำไมพี่เดินท่าเนี้ย
ไม่ได้เดินพี่นั่งอยู่เฉย
เดี๋ยวผมส่งให้ดูใน Discord เดี๋ยวนึกภาพไม่ออก
ๆเหี้ยท่ากระโดดโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยโอ้โหผมอยากเก็บภาพว่ะเดี๋ยวไปเก็บ
เฮ้ยดูท่าดิพี่เห็นท่าตัวเองแล้วในตอนกระโดดเนี่ยลองมาดูดิ เฮ้ยพี่เดินอะไรวะเนี่ย
นั่นดิ
เดินเอียงอ่ะ
เด็กแล้วโอ้ รอผมด้วยเด็กแล้ว
เด็กแล้ว
ดูพี่จะวิ่งขึ้นไป
เด็กแล้วเดินเอียงอ่ะ มันเดินเอียงอ่ะเฮ้ยเดินแล้วไหลอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่จะวิ่งเดี๋ยวผมให้พี่ดูพี่จะวิ่งขึ้นไปนี่เหรอพี่เป็นนินจาหรือไงเนี่ย
ไม่พี่เดินขึ้นปกติเนี่ยขึ้นบิวอ่ะ
เออพี่รุ้ เนี่ยในพี่จะเดินปีนกำแพงอะไรพี่เป็นนินจาพี่เป็นนินจา
เออโลลองเปิดอย่าเพิ่งเข้าประตู อ่ะพี่ประตูเปิดเองปะ
เออไหนอย่าเพิ่ง
ประตูเปิดเองอ่ะ
นี่เปิดแบบนี้เปิดนี้
เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
เนี่ย
อันนี้นะ
เออ ผีหลอกผีหลอก
ประตูเปิดเองเหรอ
เออรีบไปเร็วรีบไป
โลเดินออกดิโลเดินออกดิ
ออกแล้ว
ไม่ใช่เดินออกอีกแต่ประตูที่พี่เปิดปิดเมื่อกี้ดิติดปะติดพี่ปะ
ติดพี่เนี่ยติดพี่เนี่ยติดพี่เนี่ยติด
<laughs> โอเคครับผมใครที่เอาบั๊กนี้ไปทำระวังจะโดนแบนกันด้วยนะครับยังไงถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบาย